การรับรอง ข้อมูลทะเบียนประวัตินะครับของ เจ้าของประวัตินะครับ เจ้าตัวเนี่ยก็จะต้อง ล็อกอินเข้ามาระบบ นะครับหลังจากที่ เจ้าหน้าที่ ผู้จัดทำทะเบียนประวัติเนี่ยได้ตรวจสอบข้อมูลทะเบียนประวัติ เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเข้ามานะครับ เจ้าของประวัติจะต้องตรวจสอบข้อมูลของตัวเองให้ถูกต้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเลขประชาชนนะครับ ประเภทและระดับตำแหน่ง ครับ วันครบเกษียณวันที่เข้ารับราชการนะครับ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็ต้องตรวจสอบในเรื่องของ ประวัติการศึกษานะครับว่าครบถ้วนถูกต้องไหม ครับซึ่งประวัติการศึกษาเนี่ยก็ต้องกรอกตั้งแต่ประถมจนถึง วุฒิสูงสุดนะครับ เรื่องของ ครอบครัว นะครับ ชื่อบิดามารดานะครับนามสกุลเดิมของมารดา ชื่อคู่สมรสถ้ามีนะครับ แล้วก็ ที่ปุ่มทางด้านซ้ายนะครับด้านล่างสุด จะเขียนว่ารับรองข้อมูล ตรงนี้ก็ดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าครบถ้วนไหมนะครับถ้าใครมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพก็ดูด้วยนะครับว่ากรอกข้อมูลถูกต้องไหมนะครับจะอยู่ที่หัวข้อของใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทางด้านซ้ายมือ เมื่อเห็นว่าครบถ้วนถูกต้องแล้วนะครับจะมีปุ่มอยู่ด้านล่างเขียนว่านะครับยืนยัน ครับ เจ้าตัวก็ต้อง รับรองว่าข้อมูลข้างต้นเนี่ยเป็นความจริงทุกประการ ครับแล้วก็กดยืนยัน แต่กรณีที่ถ้าพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้องเนี่ยก็คือจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับต้องแจ้งผู้ตรวจสอบ นะครับก็จะมีชื่อผู้ตรวจสอบอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือต้องติดต่อที่งานการเจ้าหน้าที่ของต้นสังกัดของแต่ละกรมนะครับว่าติดต่อไปยังผู้ตรวจสอบนะครับว่าข้อมูลตรงไหนผิดแล้วก็ เอาเอกสารหลักฐานในต่างๆให้เขาดูนะครับแล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องก่อนเราถึงจะกลับเข้ามาตรวจสอบใหม่ ครับ ก็เมื่อเห็นว่าครบถ้วนถูกต้องแล้วก็กดยืนยันนะครับแล้วก็ระบบจะขึ้นเตือนว่าต้องการรับรองข้อมูลนี้ใช่หรือไม่ก็กดตกลง ครับ ข้อมูลก็จะถูกรับรองโดยตัวเราที่เป็นเจ้าของประวัติแล้วก็ขึ้นวันที่รับรองข้อมูล ครับ จะมีคำถามมาบ้างเช่น ไม่มีเงินเดือนนะครับกรณีที่ไม่มีเงินเดือนเนี่ยก็คือ เจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องลงคำสั่งบรรจุก่อนนะครับถึงจะมีเงินเดือนขึ้นมาให้นะครับ เป็นข้อมูลเพิ่มเติม ขอบคุณมากครับ